วันนี้แอดมินจะชวนคุณออกเดินทางข้ามเวลาหลายพันล้านปี เพื่อสำรวจอนาคตที่รอคอยอยู่ของดวงอาทิตย์ของเรา และชะตากรรมของโลก รวมถึงสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ เมื่อสหายเก่าแก่ของเราดวงนี้ เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของกาลเวลา และความมหัศจรรย์ของจักรวาลที่ดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นสุกสว่างอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยบังเอิญ แต่ผ่านกระบวนการอันยาวนานนับพันล้านปี เช่นเดียวกับดาวฤกษ์ดวงอื่น ๆ ในจักรวาลการทำความเข้าใจวัฏจักรชีวิตของดาวฤกษ์จะช่วยให้เรามองเห็นภาพอนาคตของดวงอาทิตย์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรื่องราวของดวงอาทิตย์เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 4.6 พันล้านปี ก่อนจากเนบิวลาสุริยะ ซึ่งเป็นเมฆขนาดมหึมาที่ประกอบด้วยแก๊สส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจน และฮีเลียมปะปนกับฝุ่นละอองในอวกาศ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของตัวเอง เมฆก้อนนี้เริ่มยุบตัวและหมุนวนช้าๆ ยิ่งยุบตัวแกนกลางของเมฆก็ยิ่งมีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดวิกฤตที่ความร้อนและความดันมหาศาลทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นนิวเคลียร์ขึ้น